ไม่ชัดว่ามันมีไฟขึ้นอะ
อะไรไอ้เหี้ย
ทักดู
ตกใจ
ทักดูดิ ทักดูดิ
อะไรอะ
เห็นอะไรปะ
ไม่เห็น เห็นเทียนไง
ฮะ
เทียน
เห็นเทียนเหรอ
เออ
พี่ดูอีกรอบนะ
อะไรอะพี่ ขอดูด้วย อยู่ๆ ก็ยืนขึ้น อยู่ๆ ก็ยืนขึ้น
ทักชัดเจน
อะไรอะ โอ๊ย อะไรพี่
มาดิไป